สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไป open house ศิลปากรกันค่ะ ซึ่งเราก็ได้นัดกับเพื่อนเก่าเราไว้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มศิลปากรนะคะจะบอกว่าคนเยอะมาก โคตรเยอะแบบงงต้องเดินไปไหนก่อนอะ เราก็เดินตามๆเขาไป
อันเนี้ยจะเป็นกิจกรรมคณะวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะบอกว่ามีหลายฐานหลายกิจกรรมให้เล่นเยอะมาก ซึ่งเกมเนี้ยจะเป็นเกมมายากลทายเดือนเกิด พี่เขาก็จะมองตาเรา แล้วให้เราดูในกระดาษแต่ละใบว่ามีเดือนเกิดเราไหม จะบอกว่าพี่เขาทายได้ตรงมาก ส่วนเกมเนี้ยเป็นเกมทอยลูกเต๋าทายจำนวน ลูกเต๋าจะมีสองลูกนะคะ แต่ละลูกจะมีเลขหลักร้อยทุกด้านเลย พี่เขาก็จะหันหลังให้เราทอยลูกเต๋าทั้งสอง และให้นำเลขสองตัวท้ายมาบวกกัน แล้วพี่เขาก็จะทายว่าเราอะบวกได้เลขอะไร ต่อมาฐานเนี้ย พี่เขาก็จะให้เราทายตัวเลขที่เขียนลงใน iPad ว่าเป็นเลขอะไร จะบอกว่าเราอะทายไม่ถูกเลยสักรอบ เน้นเข้าร่วมแต่ไม่เน้นเข้ารอบจริงๆ
ตอนนี้เราก็กำลังมาหาของกินนะคะคือแบบของเยอะมากแต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรดี
มันเยอะเกินไป
จริง เพื่อนเราไปไหนแล้วอะ
หนุ่มข้างหน้า
เดี๋ยว
ล่าสุดหลงแล้วนะทุกคน
เราหลงเพื่อนอะเออ
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปสะพานสระแก้วค่ะ แต่ยังงงอยู่เลยว่าอยู่ตรงไหน จะบอกว่าเดินวนหากับเพื่อนหลายรอบมาก เออแล้วเนี่ย จะบอกว่าบรรยากาศที่มออ่ะคือร่มรื่นสุดๆ หันไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียว เนี่ยขนาดรถยังเขียวเลย ในที่สุดเราก็เจอสระแก้วแล้ว เราก็จะเดินไปตรงสะพานสระแก้วกัน อุ๊ย จะบอกว่าเราเจอน้องตุ๊ดตู่ด้วย น้องกำลังนอนอาบแดดอยู่เลย ถึงแล้วทุกคน สะพานสระแก้วที่เราเดินตามหามาตั้งนาน บรรยากาศดีมาก แต่ว่าช่วงตอนกลางวันเนี่ย อากาศก็จะร้อนๆอยู่
จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่แถวสระแก้วคือร้อนมากไม่ไหวเลย จริงไหมเพื่อน
จริงค่ะ
เออ
หน้าเยิ้มแล้ว
ตอนเนี้ย ใช่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปคณะอักษร แต่คือยังไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ยท้ออ่ะ
เราจะไปหลงกันนะคะ
ใช่เราก็จะไปสู้ชีวิตกันต่อ แต่ว่าเมื่อกี้เราจะบอกว่าเจอน้องตุ๊ตู่ด้วย
ตุ๊ตู่นอนอาบแดดค่ะ
น้องน่ารักมากเลย ทุกคนคะตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่เดอะโฟร์สายสี่แล้วนะคะ ซึ่งเราหิวมากตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะมากินตี๋น้อยกันค่ะ คือลืมบอกไปว่าจากเรามาสี่คน ตอนนี้เหลืออยู่สองคน เพื่อนหนีกลับบ้านหมดแล้วอ่ะ